ด้านในเกม อ่า Loomian Legacy Billion เนี่ย รอดูราคา นี่ไงสวีทรีทีออกไปเลยละ ไปเลยล่ะ ผมยืน T-pose อย่างเงี้ยเหรอ อ้าวเออโอเคโอเคเอาตกใจนึกว่าจะ T-pose เดินตลอด มีใครเนี่ย เบคอน อ่าเบคอนเดินค้าง เฮ้ย ดิสคออ๋อ มันให้ทำอะไรเนี่ย อ่าคนเต็มไปหมดเลย นี่เขาทำอะไรอยู่ นี่คือ fill space เอ๊ะ คนเขาทำอะไรกันหมดแล้วเราจะทำอะไรอ่ะ ไม่ทำแม่ง bye ทำกันไปเลย เย่เอาเฮ้ย เข้าผิดทางแล้ว โอ้มี อันนี้คือร้านอาหารเลยครับ เพราะตรงนี้มีเคาน์เตอร์อะ เราไปทำงานเคาน์เตอร์ตรงนั้นดีกว่า อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้ยนี่ไงสวนดอกไม้ นี่ไงเรามาจับลูเมียนใหม่ได้ที่นี่นะครับ เดินติดนี่ใครเนี่ย ไม่รู้ เป็นทะเลขนมหวาน มีฐานแปลกๆ ทำเค้กไว้เรียกเทพใหม่เจ้า อ้าวเฮ้ย ทำเค้กไว้เรียกเทพใหม่โอเค อ่ะเราลองมานี่ดูครับ หามอน เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย กระเวิร์ม เดี๋ยวผมต้องพยายามแบบ หาอะไรที่ไม่ใช่เน็ตให้มาเปิดปิดเว็บ Roblox แม่ง Discord Discord ปิดก่อนดีไหมนะ ปิดก่อนแล้วกัน Discord Discord ปิดก่อน Discord ปิดไปแล้ว มีอะไรอีก Steam ปิดแม่งออก แอนตี้ไวรัสออกแม่งเลยนี่แอนตี้ไวรัสโอเค จับตัวนี้ดีกว่าทำเป็นตัวอะไรเนี่ย จับมาก่อน ตัวอีเวนต์ อ้าว อ้าวเฮ้ย ลืมไปแม่งเวลสิบหก ทำงานเลยพบเจอคนอู้งาน เป็นใครวะนะ ผมอู้งานผมขอโทษอ้า ไม่ผมจะจับโปเกมอนไว้เอ้ย ลูเมียน อะไรเนี่ย โมจิบิ ไปจับ เดี๋ยวหลักๆเรามาจับไปพวกตัวโมจิใช่ไหมมีโมจิ มีไอ้หนอนนี่ แล้วมีอะไรอีกไม่รู้ มีหมูเค้กตัวมีหมูเค้กได้ เดี๋ยวผมจะวิ่งหา ก็ไม่ดีดีเลยมากนะ เฮ้ย เจอแล้ว ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ โอเค ไม่ไม่น่าจะตาย บ้านเราก็มีนะไล่ก็ไม่ไปควายนะว่าโอ้ ประเทศ คูปอง คูปอง ตั้งชื่อคูปองเลยนะครับ เฮ้ย ตั้งภาษาไทยด้วย คูปอง อ่ะ ได้สักที ไปโก แล้วเค้กเนี่ยยังไงวะ อ่ะเนี่ยทำงานครับ ทำงานต้องเราต้องใส่อ่ะ ใส่อันนี้ ใส่เลย ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เป็นลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่เลือกงานไม่ยากจนเพราะไม่มีงานให้เลือกไง ผมอยากเป็นหมอทำไมผมอยากเป็นนาย ทำไมต้องให้ผมไปทำเค้กด้วย พี่มีวันที่ใช่ พี่มีวันได้อาชีพที่ต้องการ อะไรวะ ลงคลิปได้ไหมเนี่ยตัดตัดเลยแบบตัดแบบ ทำเค้กเสร็จแล้วเย้ได้สองร้อยเฉยเลยแต่คลิปอะคลิปอาจจะยาวแค่แบบสิบนาที เย่สองร้อยแล้วเย่ลาก่อนไม่ทำแล้วงานไว้บรื้อ ไหนมันไปไหนนะ อ๋อนี่คนสั่งมา ใจคล้ายๆใจ นี่แค่คนคน ช่วยด้วยผมจะเอาเงินไปทำอะไรดี อ๋อไม่ใช่ไปตามมาพี่ไปเลย คนมาซื้อเยอะกว่าบ้านที่มีให้อยู่แล้วเขาไปทำงานที่ไหนกัน ซื้ออะไร ซื้อ เค้กกันนะนั่นดิ อ๋อนี่เหรออ๋อ อยู่แค่เนี้ยมัน <laughs> ไปคุยทุกคนยกเว้นคนนี้ นี่อะไร manager อะ โอเคครับซื้อได้แล้วนี่ไง ซื้ออะไร delicious cake ใช่ไหม มี บอลพิเศษด้วยไม่ซื้อหรอกนี่แหละครับ delicious cake birthday candle ไปทำอะไร อ๋อ evolution งั้นเราต้องหาอย่างอื่นอีกเลย อดีลูก angel food cake bake with love มาซื้อแม่งเลยแล้วกันซื้อ ใช่ครับ ทำอะไรอ่ะไปทำอะไรอ่ะ ตามไปน่าจะเอาไปวางที่นู่นแน่เลยไปล่อครับ ไปล่อชัวร์เลย ไปเลย เฮ้ย ผีผีผีแล้วบอลพอไหมเนี่ย แล้วบอล แล้วบอลพอไหมเนี่ยเวลยี่สิบเอง อ่าใจเลยพายชูด หนึ่งสองเอาสาม สี่โอเคแค่สี่หางโอเค ไปอีกสักรอบ ไม่ใช่อีกท่าหนึ่งแล้วอีกท่าหนึ่งน่าจะจับยาก อ๋อทำให้มีออกโอกาสออกท่าก่อนไอ้ไดนาไมต์อะนะ โอเคน่าจะยังไม่ไม่ตายนะครับ ไฮอ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณนูบไทยทีวี สาม สี่อ่าแดงแล้วเฮ้ย อย่าอย่านะห้าสิบ Robux อะไรวะห้าสิบ Robux อือไม่เข้าใจเอ้ยคือคอไม่รู้จักอะ Hyper Disc เลยไปเลย เอ้าเฮ้ย โอ้โหตายละบอลน้อย <laughs> แล้วทำไมเองไม่ซื้อมาก่อนอ้า ตุทุงตุรุงตุรุง เอาคอไปเรียนมาแทงแล้วนะครับ เรามีอ่าเอสดิสทำอะไรได้อ๋อไม่ใช่ไม่มีนี่หว่าเอ็กเปิดดิสทำอะไรได้ Rare type capture disc is not better at capture Loomian than standard capture destroy mode อ๋อสวยโอเคครับ อ่าไปเลย Hyper Disc ชิบหายแล้วมันจับเทพด้วยวันแค่เนี้ยบ้าบอ หนึ่ง สอง <gasps> ตายแล้วแม่ง ผมว่า ผมว่าได้ได้ไปนั่งทำเค้กใหม่อ่ะ <laughs> เอ็งไม่คิดวะเอ็งไม่คิด ไปเลย โอ้โห เหลือแค่เหลือแค่โปเกบอลเลยครับ Capture this ไปเลย โอ้โหตายแล้ว ไม่ซื้อบอล มีท่าอะไรพิเศษไม่มี ไปเลย Capture this โอ้โห not even close เฮ้ยมันมันมันอ่อนแรงแล้วครับ มันอ่อนแรงแล้วแน่นอนจับแน่นอน หนึ่ง สอง เอ้ยมันอ่อนแรงจริงด้วย มันเกี่ยวเหรอ <laughs> ไม่เกี่ยว เฮ้ยมัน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 กำลังหลับอยู่มันกำลังหลับอยู่อะไรครับจับเลย เกี่ยวไหมไม่ หนึ่ง โอ้โห อ้าว ไอเราก็ลืม mobility มันไปแล้วอะตายแล้ว ไปครับหาเงินใหม่ครับ <laughs> โอ้ย ผมให้เค้กเอาไหมเออเอามา ซื้อที่กี่อันเนี่ยมีแสนเดียวโอ้เพชรน้อยเนาะซื้อแม่งร้อยลูกไปเลยไป สองร้อยลูกแกได้ไหมสองร้อยลูก ร้อยแล้วกันนะร้อย อ่ะมาใหม่ นี่ไปเลยเนี่ยให้ ว้าวเดี๋ยวสิ เอาเอาเอาตัวธรรมดาพอไม่ต้องเอาเทพมา <coughs> เทพเดี๋ยวไปจับเอง พี่ไม่ต้องให้อ่ะ อ่ะ ไม่เอา ไม่ให้ก็ไม่ให้อ่า อ่ะหรือหรือจะให้เทพเลยอ่ะ ผมให้ฟรีๆ แต่เดี๋ยวก็ไปจับเองอยู่ดีนะ เอาแต่แต่ให้มาไม่ได้ใช้นะ น้องอยากให้ตัวหนึ่งพี่ๆรับน้อนหน่อยเอาได้ไป <laughs> เอาได้ ก็ได้นะเออไม่ได้ขัดอะไรแค่ไม่ได้เอามาใช้หรอก เครตัลอู้อีเวนต์ อันนี้คืออะไรนะอ่านไม่ออกเออเอามาเอาเอามาก่อนเดี๋ยวค่อยอ่าน รับครับเอามาเลยแต่ไม่ได้ใช้นะเอามาดองไว้ ไม่รอเอาตัวน้อนน่ะเอาเอาจะให้เดี๋ยวเอาให้ก็มา ให้ให้ก็ก็มาเออถ้าถ้าเป็นช่องอื่นนี่ให้ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ไม่อยากได้เท่าไหร่ ว้าวตัวอะไรอ๋อนี่ไอ้เคเคที่ผมหาไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่ไม่ได้หาสักที เออขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซนหรือเป็น แบงก์ก็ตาม ไม่มีใครจะเอาเลยใช่ไหมไปครับกลับบ้าน ไม่ไม่ใช่กลับบ้าน เนี่ยมีร้อยห้าสิบเอ็ดอันน่าจะพอ หลอดยูริมาแท็กนะคราวนี้แล้วก็ฟอร์เรนตัวตีเหมือนเดิมนะครับไป บัดดี เฮ้ยโอ้ยเทพเฮ้ยโอ้โห ใช้ท่าพายช็อตเหมือนเดิมครับ อีกท่าหนึ่งเดี๋ยวมันจับมันจับไม่ได้ หนึ่ง สอง อ้าวสองเองโอ้ สูงสุดห้าครั้งนะ ก็คือท่าพายอะไรอะไรสักอย่างนะ เฮ้ยโอ้โห คราวนี้มันมันรู้ทางว่ะ อ้าวโหตายเร็ว ตายแน่เลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเลยยังมีตัวเลเวลยี่สิบอีกสองตัวครับตีตีไปก่อน เทลสแลปเอ้ยยังไม่ตายเฮ้ย มา มา ตายตอนคราวนี้ต้องรีบปาตั้งแต่ ตั้งแต่คราวนี้แหละ ไอ้บ้า ไปเลย Capture this โอ้โหคราวที่แล้วนั่นดีมากนะเลือดแดงไม่ติดอะไรด้วยเราแค่รอ ยา มา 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 ไอ้บ้าคิดว่าต้องคิดจะไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ย คือแบบปาไปเรื่อยร้อยห้าสิบอันมันต้องติดสักอันแหละแต่นี่มันติดพิษอีก เอ้ย ยา พิษอย่าพึ่งเหลือติ่งดิ่งได้ไหม โอ้โห แก้พิษด้วยตัวเองไม่ได้อะ ไปเลย หนึ่ง โอ้โห เลขติดพิษทำไมวะ มา คราวที่แล้วไม่เห็นติดเลย ทำงานทำงานทำงานได้เงิน รวยพัฒนาประเทศ ชาติเจริญนะ โฆษณานั่นละ ลองหารตังค์กันครึ่งๆไหมแบบ คุณไปทำงานมาห้าสิบไปแล้วแล้วแบ่งให้ผมห้าสิบอะไรเงี้ย แล้วเอามาซื้อเค้กกันนะเออว้าวอะไรวะนะ บูฮูบูฮูโจยโจยเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรจะพูดเฮ้ยบูฮูบูฮูเอาให้พี่ดันยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า มีคนทำงานต้อนรับด้วยนี่งานใหม่ บูฮูบูฮูโจยโจย บูฮูบูฮูโจยโจย บูฮูบูฮูโจยโจยพี่พอเถอะครับ เอาสองร้อยแล้วเย้ บูฮูบูฮูโจยโจย บูฮูบูฮูบูฮูโจยโจย หลอนแล้วไปครับ ดูสักหน่อยมีตัวไหนทำให้ติดชาได้บ้างไอ้นี่มีนะไม่ใส่มือถือแบบไม้เวทมนต์มันต้องทำได้นอน ไม่ได้เบนวอช เอาชายไป ไม่ใช่ชายเทสเนี่ย ไปหลับมันก่อนแล้วก็เปลี่ยนบิดกบหลอกตัวหนึ่งมารอใส่มัน มาสเปรย์มันโอเคไปครับ ตึงตึงดึงดึงดึง ไปเลยเย้ โจยโจย อะโจโจ ปะโจปะโจ อะโจโจ ไปเลยเทส เดี๋ยวผมลืมดูเลยท่ามันตีมาแล้วพี่แพ้น้ำแข็งอ๋อเหรอ แล้วไง อุ้ยตีด้วย โอเคชาครับ แพ้น้ำแข็งก็ไม่ต้องไปไม่ต้องเอาไปเอาไปเดี๋ยวมันตีตาย มาครับกบหล่อ ท่านี้ใช่ไหม อ่านซ้ำอีกสักรอบ วัน เอ็น พี point วัน เอช พี point ใช่แน่นอน พอเถอะครับพออะไรเฮ้ย อะจุอะจุอะจุเวจุเวอะไรนะอะฟูอะฟูอะจุอะจุหลอน ไม่ตาย เคยลองก็นั่นแหละไม่ตายไงมันเป็นท่าสเปรย์เอ้ยยา เฮ้ยฮิวโอ้โหมันฮิวได้ด้วย ตายแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราฮิวตัวเองก่อนดีกว่า อ่ะสมอลเม็ด ป่าสเปรย์อีกสักรอบ โอเคมันรีสครับ มาสเปรย์อีกสักรอบเอ๊ะแต่คราวนี้เดี๋ยวมันเพิ่มมันตีท่าใหญ่มาครับ เดี๋ยวตายเราสมอลเม็ดอีกสักรอบ อะสักอะไรนะพิมพ์อะไร <laughs> รู้เลยว่าพิมพ์อะไรพิมพ์ทำไมเลย อาชา บอกเลยเราควรมีธาตุมืดมาไม่งั้นมันจะเป็นจะเป็นยุงหนึ่งเอคืออะไรคืออะไรยุง ยุงกัดอ่ะ โอเคเลือดแดงแล้วครับ เปลี่ยนตัว ฟอกรู้สึก ability ไม่เกี่ยวนะใช่ไหม <laughs> หลอนแล้วเนี่ยโอเคแค่เพิ่ม speed โอเคครับ มา ไปเลย Capture this อันที่สี่ร้อยร้อยสี่เจ็ด พี่หยุดพูดได้ยังฮะอะไรอะโจยโจยอะไรนะ ไม่ไม่หยุด เดี๋ยวจับก่อน ไปเลยครับ capture this อ่ะอันที่ร้อยสี่สิบหก <gasps> อ้าว เย้ ยุงที่หนูจะสื่อมือมีท่าดูดเลือด อ๋อ ท่าดูดเลือด มันจะเป็นยุง อ๋อ มันจะเป็นยุง โอเคครับ ดูดเลือดเท่ากับฉายายุง อ๋อ คือมันจะไม่ดูดเลือดธาตุพืชนะ เพราะมันเป็นธาตุธาตุพืช เอาชื่อตั้งชื่อว่าอะจงหัวจงไว้จงไว้ไงอะจงไว้จงไว้อะจงอะจง อะจงเนี่ยอะจงอะจงอะจงไว้เนี่ยครับ กูกู ได้บอกเลิกแล้ว เย้ โหผมจะระเบิด เย้ อะจง เอาเฮ้ย unlock เฉย unlock เลยตอนนี้วะ ไปดูดีกว่าเทพที่เราจับได้ ผมจะไปฆ่าพี่เย้ยอย่าอย่าฆ่าผม เอไลยูธาตุธาตุเท่จังธาตุ แสงบินบินแสง เป็น fairy ไง fairy ring ใช้น้องเคจีอยากเห็นโอเค ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูอ่าใน ครั้งหน้าตอนเทพไอตัวหลักผมมีอยู่แค่นี้มี สี่ห้าตัวเนี่ยมันเยอะจัง ไอตัวนี้อาจจะ <laughs> จะได้ใช้ไหมเนี่ยมันธาตุ ancient ซ้ำมาตัวนี้อ่ะหรือผมจะทิ้งตัวนี้เดี๋ยวนะไม่ค่อยได้ใช้เลย ขอ obsidian จะใช้นี้แทนเพราะตัวนี้เป็นธาตุไฟด้วยครับดีกว่าเยอะเลย เออ เถเอาเอาตัวเคมาแทน เออครับจบเพียงแค่นี้แหละครับ bye ครับ bye ใจอีเจอกันใหม่ live หน้า อยู่แล้วบอลผมสวยอยู่แล้ว เฮ้ยสายบอลสวยนะโอ้บ้าแล้วเฮ้ยไป ไปขุดนี่นิดนึงดีกว่าครับแล้วค่อยจบไลฟ์ผมยังไม่ได้ขุดเลยวันนี้ ไม่จบสักทีเฮ้ยแต่จบคลิปก่อนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ bye ใจอีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าในอัปเดตหน้าหรืออีเวนต์หน้านะครับ โอเคขอให้เป็นอัปเดตหน้าเถอะไปครับจบคลิปเพียงนี้ bye ใจอีครับหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที